ในปี หกร้อยสิบ นบีมูฮัมหมัดได้รับสารจากพระเจ้าเป็นครั้งแรกที่ถ้ำเล็กๆนอกเมืองเมกกะ หลังนั้นน่ะนบีมูฮัมหมัดก็จะได้รับสารจากพระเจ้าอีกหลายครั้ง แล้วคำพูดของพระเจ้าที่นบีมูฮัมหมัดได้รับอ่ะจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม โดยในศาสนาอิสลามอ่ะจะมีหลักสำคัญอยู่ห้าข้อ คือต้องเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ต้องทำละหมาดห้าครั้งต่อวัน ต้องให้ทานแก่คนที่ยากไร้ ต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต และต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ตามความเชื่อของคนมุสลิม เดือนรอมฎอนคือเดือนที่นบีมูฮัมหมัดได้รับสารจากพระเจ้าเป็นครั้งแรก ซึ่งตรงกับเดือนที่เก้า แต่ว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนกันยาเหมือนปฏิทินที่เราใช้กันนะ แต่ว่าเป็นเดือนที่เก้าตามปฏิทินจันทรคติของชาวอาหรับในสมัยนั้น ซึ่งจะดูรอบของพระจันทร์เป็นหลัก ถ้าเสี้ยวแรกโผล่มาเมื่อไหร่ แปลว่าเดือนใหม่มาถึงแล้ว ในวันแรกของเดือนที่เก้าที่เราสามารถเห็นพระจันทร์เสี้ยวแรกได้ คือจุดเริ่มต้นของเดือนรอมฎอน หรือเดือนแห่งการถือศีลอด ตรงนี้อยากจะโน้ตไว้นิดนึงว่าพอใช้ปฏิทินแบบจันทรคติเนี่ย เลยทำให้จำนวนวันในเดือนจะมีแค่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วันเท่านั้น ซึ่งก็ทำให้พอเรามาเปรียบเทียบกับปฏิทินแบบสุริยคติที่เราใช้กัน เดือนรอมฎอนน่ะจะค่อยๆถอยร่นมาเรื่อยๆ อย่างในปี สองห้าหกแปด เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนมีนาคม แต่ปีที่ผ่านมาจะอยู่ประมาณมีนาถึงเมษา เวลาพูดถึงการถือศีลอดในศาสนาอิสลามอ่ะ หลายคนคงจะคิดว่าแค่ไม่กินข้าวกินน้ำเท่านั้น แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นมาก เป้าหมายหลักของการถือศีลอดตลอดทั้งเดือนอ่ะคือการชำระล้างร่างกาย แสดงความอดทนอดกลั้น แล้วก็เป็นการให้ระลึกถึงความลำบากของคนยากจนที่ไม่มีอาหาร แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มความรักและความศรัทธาในพระเจ้าด้วย โดยตามหลักอ่ะในเดือนรอมฎอน คนมุสลิมจะอดทั้งข้าวและน้ำ ตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงตอนพระอาทิตย์ตก โดยระหว่างวันก็จะใช้เวลาไปกับการละหมาดและการศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน แต่นอกจากจะอดอาหารและน้ำแล้ว ในเดือนรอมฎอน คนมุสลิมก็ต้องละอย่างอื่นด้วย เช่นไม่คิดเรื่องไม่ดี ไม่ทะเลาะวิวาท ไม่นินทาคนอื่น และไม่มีเพศสัมพันธ์ในช่วงระหว่างการถือศีลอดด้วย ยังไงก็ตามนี่ก็ไม่ใช่ว่าคนมุสลิมทุกคนต้องถือศีลอดแบบไม่มีข้อยกเว้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนท้อง คนที่ต้องให้นมลูก คนที่มีประจำเดือน หรือคนที่เป็นโรคอย่างเบาหวานหรือโรคไต คุณไม่ต้องถือศีลอดก็ได้ แต่ว่าคุณน่ะต้องให้ทานคนยากไร้เป็นการทดแทนที่ไม่ได้ถือศีลอด อย่างในอินเดียช่วงที่มีฮีทเวฟอ่ะ ก็มีการประกาศให้แรงงานกรรมกรมุสลิมไม่ต้องถือศีลอดด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตราย แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าอดทั้งข้าวทั้งน้ำแบบนี้จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่า งานวิจัยหลายชิ้นน่ะชี้ว่าสำหรับคนที่สุขภาพดี การถือศีลอดไม่ได้มีผลเสียเลย อาจจะมีผลดีด้วยซ้ำ เพราะว่าถึงแม้ว่าคนมุสลิมจะกินอาหารแค่สองมื้อ คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และหลังพระอาทิตย์ตก แต่ว่าจำนวนแคลอรี่ที่กินเข้าไปอ่ะก็แทบจะเท่าเดิม นอกเนี้ยการทำงานของไตก็ไม่ได้รับผลจากการอดน้ำด้วย เนื่องจากร่างกายก็จะปรับตัวให้ปัสสาวะน้อยลง แล้วถ้าเราลองคิดดูดีๆ การถือศีลอดก็ไม่ค่อยต่างจากการทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ ที่ฮิตกันเลย คือเหมือน fast ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ดังนั้นอ่ะมันก็เลยมีผลดีต่อสุขภาพเหมือนกัน เช่นน้ำหนักตัวลด น้ำตาลในเลือดลด ไขมัน แอล ดี แอล ลด และไขมัน เอช ดี แอล ที่ดีเพิ่ม ทั้งเนี้ยเมื่อถึงตอนที่ต้องละศีลอด ผู้ที่ถือศีลอดอ่ะมักจะมีแนวโน้มกินทีละมากๆ อารมณ์กินเผื่อไว้สำหรับวันต่อไป ซึ่งถ้าเรากินข้าวเข้าไปเยอะๆ หลังจากที่เพิ่งฟาสต์มานาน จะทำให้เกิดอาการท้องอืด อาการอาหารไม่ย่อย น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูง ทำให้ง่วงนอน ตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วอ่ะ การละศีลอดควรเริ่มด้วยการดื่มน้ำ หลังจากนั้นกินอินทผลัมสามเม็ด แล้วไปละหมาดก่อน หลังจากนั้นค่อยกินอาหารมื้อปกติ หลังจากละศีลอด แต่ทั้งเนี้ยในมื้อเนี้ยก็ไม่ควรกินเยอะเกินไปด้วย แค่หนึ่งในสามของกระเพาะเท่านั้น ซึ่งก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผล เพราะว่าถ้าเราอดอาหารมันนานมากๆ แล้วกินอาหารเข้าไปตูมใหญ่ ร่างกายก็อาจจะรวนได้ แล้วถ้าหากเราไม่คุมเรื่องการกินให้ดี เมื่อหมดเดือนรอมฎอน ผลดีทางสุขภาพที่ได้จากการถือศีลอดก็จะหายไป เช่นน้ำหนักตัวที่ลดไประหว่างการถือศีลอดก็จะเด้งกลับมาเท่าเดิม เป็น yoyo effect ก็เลยมีนักวิชาการและแพทย์มุสลิมหลายคน ที่ออกมารณรงค์ให้ชาวมุสลิมละศีลอดอย่างถูกต้อง เพื่อประโยชน์ทางสุขภาพด้วย เอาล่ะ ก่อนจากกัน วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ย จะมีงาน Face the Voice มองด้วยตา ฟังด้วยใจ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่มิวเซียมสยาม งานเนี้ยต้องการที่จะทำให้เกิดการลดอคติต่อกลุ่มคนในสังคมที่บางครั้งยังถูกมองด้วยความไม่เข้าใจ เช่นผู้สูงวัย ผู้หญิง คนพิการ คนไร้บ้าน กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส หรือคนมุสลิม ในงานน่ะจะมีทั้งวงเสวนา สารคดี และ exhibition ที่ทำให้เราเข้าใจประสบการณ์ของคนเหล่านี้ งานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือสารคดีของคุณฮีซัมเจมามะ ที่เล่าเรื่องการถูกเหมารวม หรือว่า stereotype เพราะว่าเขาอ่ะเป็นมุสลิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกแปลกแยกจากสังคม ถ้าใครสนใจก็ไปกันได้ที่มิวเซียมสยาม ค่าเข้าฟรี แล้วแชมป์จากเพจพูดอ่ะก็จะไปเป็นพิธีกรด้วย ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย